คาดคะเนและวัดจริง มีภาพช้อนส้อมมาให้นะคะ แล้วก็ มีขนาดมาบอกว่า 1 เซนติเมตร ให้เราใช้สายตาคาดคะเนว่าส้อม จะยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ในการคาดคะเนความยาวนั้น เราสามารถ คาดคะเนได้ด้วยตนเองนะคะว่าจะเป็นเท่าไรก็ได้ ในการคาดคะเนไม่มีถูกหรือว่าผิดนะคะ เราอาจจะคาดคะเนว่าจากภาพนะคะ โดยประมาณในการสังเกตเราก็จะสังเกตว่า 1 โดยการกะนะคะ 2 3 4 5 6 แบบนี้นะคะ อันนี้เราอาจจะคาดคะเนว่ามีความยาว 6 เซนติเมตร ให้ทำการวัดจริงนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัด วางเลข 0 ให้ตรงกับแนวเส้นประสีฟ้าที่อยู่ทางด้านซ้าย แล้ว ดูไปจนถึง แนวเส้นประที่อยู่ทางด้านขวาก็จะตรงกับ เลข 8 นะคะ ก็คือจาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 จาก 0 ถึง 8 ก็คือวัดจริงยาว 8 เซนติเมตร